อันนี้อมรรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
จากเมื่อบานแต่เมื่อประไดค่าเก็บตกอยู่
ฮะ เก็บกับใคร เก็บกับครูฟ้านกนันสองคน
อย่างเกิดไม่อย่างขยะ
ส่วนครูน้องก็รดน้ำผัก เนี่ยพูนเห็นปะครับ รดน้ำผักอยู่ถ้าครูน้องโมโหน้ำผักเขาก็สิบ่ได้กินผัก
เก็บ
นี่
สนามลูกสนามยางอ้อมมาทั้งสนามเพ
แล้วก็ใส่นักเรียนเก็บของครับคุณผู้ชมพูดเด็กหน่อย พูดเก็บของนั่นครูน้องก็พุ่นรดน้ำผักอยู่
มีนักเรียน3-4 คนอยู่บ้านใกล้
แล้วก็มา มีนักเรียน 3-4 คนอยู่บ้านใกล้
มา
ช่วยงาน
เล่นโรงเรียน
มาเล่นโรงเรียน
มาช่วยงาน
มาเล่นโรงเรียนแล้วคุณครูก็ใช้งาน <laughs> แล้วก็ให้รางวัลเป็นอันนี้
นี่ไงก็ให้รางวัลเยอะแยะเลยนี่ก็ให้รางวัล
<laughs> รางวัลของเด็กนักเรียนที่มาช่วยงานนะโหน้ำโคกน้ำมันลม 3-4 ขวดเกลี้ยง
แจกของรางวัลกลับไปบ้านแล้วแล้วทีเนี้ยคือถ้าใครออกมาโรงเรียนมาช่วยคุณครูเก็บของก็จะให้รางวัลกลับ
นะ เราก็ถ่ายคลิปส่วนคนทำงานอยู่นู่นนู่นนู่นคนทำงานน่ะเห็นไหมน้องแนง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 ทำไปจมไปน้องแนงน้องแนงไข่มือจะกลับบ้านแล้วว่ะ <laughs>
บ้านเขาก็อยู่ไกล
เอามาเข้าง่ายๆครับผม มื้อนี้กับงานกีฬาสีเนาะงานกีฬาสีก็เรียบร้อยแล้วครับเงินนี้ก็สนามเนาะ เก็บกันเรียบร้อยแล้วช่วยกันคนละไม้คนละมือก็เหลือกัน 2,000 หน่อตรงนี้ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบาย